อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะคำว่าตั่วฉู่อะค่ะ
ครับ
คืออะไรนะคะอาจารย์
ตั่วฉู่ก็คือลงใส่ศพ
โลง ค่ะในสมัยก่อนทำไมนะคะ
เพราะงั้นสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
เขาก็เรียกว่า เป็นตั่วฉู่ตั่วฉู่
ค่ะ
แปลเป็นภาษาไทยก็คือบ้านใหญ่
อืม
ครับ เพราะงั้นก็คือฟังดูดีหน่อย
ค่ะ
ถ้าบอกว่า เป็นหีบศพ
ค่ะ
มันฟังดูแล้ว ไม่น่าฟัง
อืม
เขาก็เลยเรียกเป็นตั่วฉู่
ค่ะ
ครับ
อาจารย์คะแล้วตั่วฉู่เนี่ยค่ะเราสามารถเตรียมการ ไว้ได้เตรียมตั่วฉู่อันนี้ไว้ล่วงหน้าได้ใช่ไหมคะ
โดยประเพณี โดยประเพณี เขาจะเตรียมไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เตรียมให้พ่อหรือเตรียมให้แม่
อืม
เมื่อพ่อแม่ อยู่ในวัยที่สูงวัยแล้ว
อ๋อ
คือ คนที่มีตังค์
ค่ะ
เขาก็จะซื้อเตรียมไว้ก่อนเลย
อืม
มันเป็นเรื่องประเพณี
ค่ะ
ที่เขาทำกัน
การเตรียมไว้ล่วงหน้าเนี่ยค่ะจะมีความหมายว่ายังไงคะอาจารย์
คือเหมือนกับต่ออายุ เพื่อ
อืม
ให้พ่อแม่มีอายุ ได้ ยืนมากขึ้น
อืม แล้วเราต้องทำยังไงบ้างคะตามการที่เราจะเตรียมตั่วฉู่ไว้
ก็คือเราต้องสั่ง
ค่ะ
ร้านทำโรง
ค่ะ
มาให้เรา
ค่ะ
แล้วก็ ใช้ เขาเรียกว่ากล่องดวงใจ คือเอาโถ
ค่ะ
เซรามิก
ค่ะ
แล้วก็ใส่ เมล็ดพันธุ์พืช5อย่าง
ค่ะ
แล้วก็เอา ผ้าแดงห่อไว้
ค่ะ
นะแล้วก็เอากล่องตรงนี้เนี่ยเหมือนกับ เป็นกล่องดวงใจของพ่อแม่เอาดวงใจเนี่ยมาไว้ในโลง
อืม อืม
นะแล้วก็ ปิดฝาไปได้เลย
ค่ะ แล้วเราต้องนำโลงตรงนี้เนี่ยไปไว้ที่ตำแหน่งไหนคะอาจารย์
คืออยู่ที่เรา
ค่ะ
มันมีการสร้าง โกดัง
ค่ะ
เล็กๆเพื่อเก็บลง ก็มี
ค่ะ
หรือบางคน ก็ซื้อเสร็จแล้ว
อืม
ฝากไว้ ที่ร้านโลง
อืม
หรือบางคนก็บ้าน มีพื้นที่ว่าง
ค่ะ
ก็จัดมุมใดมุมหนึ่งเนี่ย เก็บพวกโลงศพตรงนี้ไว้ในมุมนั้น
ค่ะ
แล้วก็ปิดผนังไป
อืม
มันก็เป็นห้องเฉพาะ
อืม
ที่เก็บลงไว้
ตอนนั้นจะฝากไว้ที่ร้านโลงก็ได้หรือว่า
หรือจะฝากไว้ที่ร้านโลงก็ได้แล้วแต่เรา
ค่ะ ค่ะ แล้วเราจะตอนที่เราฝากเราต้องมีเรื่องฤกษ์ยามอะไรไหมคะอาจารย์ ตอนที่เราจะเอากล่องดวงใจไปใส่ใช่ไหมคะ
ถ้าอยู่ที่ร้านโลง
ค่ะ
เขาไม่ต้องดูฤกษ์
ค่ะ
แต่ถ้ามาฝากไว้ ในโกดังเราหรือเรา
ค่ะ
สร้าง อะไรที่เพื่อมาเก็บโลงศพอันนี้ต้องมีฤกษ์
มีฤกษ์นำมาในสถานที่นั้นแล้วก็นำกล่องดวงใจมาวางไว้
ครับ ครับ
ฤกษ์ที่ใช้ควรจะเป็นฤกษ์อะไรคะอาจารย์ฤกษ์คู่มิตรดีไหมคะ
เป็นฤกษ์คู่มิตร
กับฤกษ์ศรีมหาเทพใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ